ตั้งโต๊ะ UVC จาก Philips ช่วยยับยั้งเชื้อโรคและไวรัสได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่นาที เนื่องจากแสง UVC อาจส่งผลกระทบต่อคนและสัตว์ จึงต้องใช้งานอย่างถูกวิธีตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรก วางโคมให้อยู่บริเวณกลางห้องและเสียบปลั๊กไฟ โคมจะอยู่ในล็อกโหมด และบนตัวโคมจะเห็นไฟ แอล อี ดี สาม ดวงสว่างขึ้น พร้อมเสียงแนะนำวิธีการใช้งาน กดปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อปลดล็อก ตั้งเวลาการทำงานตามความต้องการโดยกดที่ปุ่ม Timer สำหรับการจัดการเชื้อโรคในแต่ละห้อง ห้องนั่งเล่นใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ห้องนอนใช้เวลา สามสิบ นาที และห้องน้ำใช้เวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นกดปุ่ม Power อีกครั้งเพื่อเริ่มทำงาน ให้คนและสัตว์เลี้ยงออกจากบริเวณห้องและปิดประตู หลังจากที่เซ็นเซอร์ไม่พบการเคลื่อนไหวเป็นเวลา สามสิบ วินาที ตัวโคมจะเริ่มทำงานอัตโนมัติ และหากเซ็นเซอร์พบการเคลื่อนไหว ตัวโคมจะหยุดทำงานทันที ให้คุณถอดปลั๊กออกหลังการใช้งานเสร็จสิ้น โปรดศึกษาในคู่มือการใช้งานสินค้าและคำแนะนำด้านความปลอดภัยอย่างครบถ้วนก่อนการใช้งาน